อ๋อ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง บ่อยากตื่นเลย ตอนแรกคิดว่าจะนอนบ่หลับเด้ แต่ก็ตื่นลุกเข้าห้องน้ำอยู่สองเทื่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมง 7 โมงเช้า เรือได้ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เรือออกแล้ว บ่อยากตื่น <laughs> พี่น้อง อากาศมันเย็น <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเราจะไปหากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะต้องกินข้าวตอน 8 โมง 8 โมงนางก็จะต้องไปเฮ็ดข้าวเช้าให้เลานะ ข้าวเช้าให้เลา เดี๋ยวจะมีคนไปเปลี่ยนเลาตอน 8 โมงนะคะ กินข้าวนะ โอ้ พี่น้อง บ่อยากตื่นเลย ขี้คร้านมาก <laughs>
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมง จะ 10 โมงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดงานอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง น่าจะเลิก 11 โมงหรือ 11 โมงครึ่งนี่แหละพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ก็ได้ลงพักเบรกไปกินข้าวตอน 8 โมงเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันมืดข้างล่าง แล้วก็คนเขาลงไปพักเบรกกันหลายนะพี่น้องค่ะ อีนางก็กดน้ำร้อนเอามา กดน้ำร้อนมาต้มมาม่ากินอยู่ข้างบนห้องนี้เนาะค่ะเนาะ กินมื้อเช้านี่ 8 โมงครึ่งมันยังมืดอยู่เลยค่ะ พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นเลย ยังบ่สว่างเลย ตอนนี้ก็ 9 โมง 9 โมง 40 9 โมง 50 พระอาทิตย์เพิ่งขึ้น ข้างนอกเพิ่งสว่างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ เมื่อคืนก็ถือว่านอนหลับดีเด้พี่น้อง มื้อคืนก็โอเคอยู่ บ่ได้ตื่นมาก็บ่ได้เพลีย บ่ได้อิหยังเนาะค่ะเนาะ ก็รู้สึกดีอยู่ เพราะว่ามันบ่ค่อยคัน มื้อคืนนี่บ่ค่อยคันเนาะค่ะเนาะ คนไทยทุกคนที่มานี่ มักจะมีอาการคล้ายๆกันพี่น้อง โรคผิวหนัง แพ้เนาะค่ะ แพ้น้ำแหน่ แพ้อากาศแหน่เนาะค่ะเนาะ คันว่าอยู่ไปโดนๆมันก็จะชินของมันเองเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละก็ต้องหายาแก้แพ้กินค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอก อากาศข้างนอกนี่ -3 องศาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ -3 องศา เลิกงานแล้วก็จะพากันขับไปหลุมศพ หลุมฝังศพของแม่พ่อใหญ่แล้วก็ป้าพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ พอดีว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะเอาเทียนไปจุดวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ เลาซื้อเทียนมา จะไปจุดตั้งหน้าหลุมศพเนาะค่ะ ครั้งที่แล้วที่ไปเอาดอกไม้ไปวาง แต่ครั้งนี้จะเอาเทียนไปจุดเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นเทียนเนาะค่ะเนาะ จะแวะไปจุดเทียนหน้าหลุมศพก่อน แล้วก็จะขับรถกลับบ้าน มื้อนี้ตอนแลง 4 โมงแลงก็จะมีไปกินอาหารแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปานว่าคนดังดาราเอาโลดค่ะ บ่ค่อยว่าง <laughs> บ่งามแต่ก็บ่ว่าง ไปกินข้าวตรงนั้นที ไปปาร์ตี้ตรงนี้ทีพี่น้องคะ ครั้งที่แล้วก็ไปปาร์ตี้บ้านลูกสาวลาว ครั้งนี้ก็ไปปาร์ตี้ บ่แม่นปาร์ตี้ ไปกินวันคริสต์มาสนั่นแหละพี่น้องคะ ไปกินข้าวแลง ข้าวแลงอยู่บ้านพ่อตาลูกชายแฟนลาว เอ้ย บ้านพ่อตาลูกชายลาว ลูกชายพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เขาเฮ็ดอิหยังบ่รู้ อาหารฝรั่งนี่แหละพี่น้องค่ะ ไอ้นางก็กินได้แค่น้อยเดียวนั่นแหละ ก็นางก็ไปกับพ่อใหญ่นั่นเนาะค่ะเนาะ กินข้าว กินอาหารเย็นเสร็จแล้วก็กินเค้ก กินกาแฟกันต่อเนาะ แล้วก็กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็เนาะค่ะเนาะ <laughs>
พี่น้อง อันนี้นางพาขึ้นมาข้างบน บนดาดฟ้าของเรือชั้น 4 ขึ้นมาช่องเนี่ยพี่น้อง <laughs> เฮ้ย อันนั้นชั้น 3 ชั้น 3 ชั้นที่พ่อใหญ่ขับเรือเนาะค่ะ ชั้นกัปตันเรือ พาขึ้นมาข้างเทิง มีหิมะนี่มื่น มื่น มื่นอยู่เด้เนี่ย ย่างค่อยๆ เอา พาขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศข้างบนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ 10 โมง เป็นเวลา 10 โมงค่ะ โอ้ย ขึ้นบันไดมาแค่นี้ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งน้ำพุ้น แต่บ่เห็นดอกพระอาทิตย์นะ ไปขึ้นอยู่ทางใดพระอาทิตย์ก็ได้ โอ้ย เฮ็ดงานอีกชั่วโมงหนึ่งก็เลิกงานกลับบ้านแล้วพี่น้องคะ บรรยากาศ หนาวหนาว -3 องศา โอ้ย ลงแล้วบ่ไหว หนาวคัก พาขึ้นมาเบิ่งข้างบนซื่อๆ โอ้ย เย็นมือพี่น้อง <laughs>
ค่ะตอนนี้นั่งอยู่คนเดียวอยู่ในห้องกัปตันพ่อใหญ่ลงไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ยบอกให้นางประคำเรือเดี๋ยวว่าซ่านพี่น้องค่ะ โอ้ย อันนี้คือ ไม้บังคับหมุนซ้ายหมุนขวา ตอนนี้ก็ โอเคอยู่ไปค่อยๆ <laughs> พ่อใหญ่แล้วเพิ่นลงไปเข้าห้องน้ำชั้น2พี่น้องค่ะ บรรยากาศในห้องกัปตัน กัปตันเรือ ข้ามฟาก คนขับเรือ อยู่เทิงเรือนี่เขามีโทรศัพท์ให้นำเด้อ โทรศัพท์รุ่นไหนเด้อนี่พี่น้องคะ รุ่นไหนก็บ่รู้คือกัน <laughs> เวลาคนที่เขามากับรถแบบว่าเขามาบ่ทันรถเอ้ยบ่ทันเรือจั่งซี้นะแบบว่าจะเลตสักประมาณ1นาทีหรือ2นาทีเขาก็สามารถโทรเข้ามาในโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ นะคะเนาะ พี่น้องคิดว่าฉันจะเปิดประตูรถได้บ่ แข็งขนาดนี้โอ้ รถก็เปิดประตูอัตโนมัติคันว่า ถือกุญแจย่างเข้ามาใกล้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเปิดประตูหลังเอาของไว้ก่อน พ่อใหญ่ไปขับเรืออีกออกเรืออีกเที่ยวนึงไปแล้วก็กลับแล้วก็เลิกงานค่ะเอา มันขึ้นบ่ได้มันแข็งพี่น้อง รถมันแข็ง ก็ไอ้นางก็ กลับเข้ามาอยู่เทิงรถเนาะพี่น้องเนาะรอพ่อใหญ่ออกเรือ ไปแล้วก็กลับ รอบนึงก็เลิกงานเนาะค่ะเนาะ นางเข้ามารถมาเปิด ทำความร้อนในรถก่อนเนาะค่ะเนาะน้ำแข็งจับโอ้ยพี่น้องคะเบิ่งกระจกรถน้ำแข็งจับแข็งไปเบิด พี่น้องเบิ่งกระจกหน้าเถอะ <laughs> มันหนาวจัดเด้ลบโอ้ย-8องศาพี่น้องเนี่ย เห็นบ่นั่นน่ะ-8องศา โอ้ยสมพอมันแข็งคัก เบิ่งเถอะกระจกเดี๋ยวเปิดความร้อนให้มันละลายให้มันละลายก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้มันละลายรอพ่อใหญ่มา โอ้ย มื้อนี้หนาวคักค่ะ-8องศาพี่น้องหนาวคัก เดี๋ยวพ่อใหญ่มาก็จะเดินทางไปโบสถ์กันเนาะค่ะเนาะเอาเทียนไปว่าเอาเทียนไปจุดหน้าหลุมศพค่ะพี่น้องค่ะ ขับรถออกมาแล้วค่ะพ่อใหญ่เลิกงานแล้วเนาะพอดีว่ากำลังสิไปเอาไปจุด เทียน ไปแวะซื้อ แนวจุดไฟมานี่เห็นบ่แต่ว่าพอดีว่าลูกสาวแฟนมาพอดีเพิ่นจะมาซื้อดอกไม้ไปไหว้หลุมศพพอดีค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยฝากเทียนไปจุดนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นขับมาหามาเบิ่งหมู่เรามาหาหมู่เราแป๊บหนึ่งก่อนกลับบ้านเนาะค่ะ มาแถวนี้มีแดดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตรงนี้-9องศา หนาวกว่าตรง เรือ หนาวกว่าตรงเรืออีกตรงเรือนั้น-8องศาอันนี้-9องศาพี่น้อง
โอ้ เบิ่งแดดออกดีดี เอาพ่อใหญ่เพิ่นสิลงไปทางนั้นแล้วสิลงได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย คือมา ชันแท้ สิมื่นบ่น้อ Du can go.
Står med bilene der.
เบิ่งทางก็ไปตามเมินเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เอาค่อยๆไป <laughs> เบิ่งแดดดีดีพี่น้องแดดคันว่าหิมะตกแล้วมีแดดมีแดดแบบนี้นี่คือบรรยากาศดีมากเลยสวยมากเลยพี่น้อง แดดมันส่องกระทบกันกับ หิมะขาวๆเนาะงามเนี่ยระยิบระยับงามดีคือหยังนี่ โอ๊ยแล้วมาเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะนี่เนาะ เอาทางลูกรังอีกต่างหาก <laughs> หิมะตกได้อีกเด้อนี่หิมะตกมาถึง ถึงเข่าพู้นล่ะพี่น้องคันว่ามันตกหนักๆนะ เบิ่งเถอะทุกอย่างเป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังตรงนี้เขาเอาหินมาเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องค่ะ เอาหินมาวางเทินๆๆกัน พ่อใหญ่มาเบิ่งเครื่อง ตัดไม้ พ่อใหญ่แวะมาเบิ่งเครื่องตัดไม้เครื่องตัดไม้มือสองพี่น้อง อย่าบอกนะว่าสิซื้อห่ามึงนี่ คันซื้อนี่ตายแท้ๆเลยข้อย ตัดไม้คือสิบ่ได้ตัดไม้ตลอดชีวิตซั้นบ่สัว <laughs> คันว่าผัวซื้อเครื่องตัดไม้ไป เมียฝรั่งสิบ่ได้ แบกไม้ตัดไม้เฮ็ดฟืนตลอดชีวิตบ่สัว หึ โอ้ย เบิ่งค่ะหญ้ากรอบ มันแข็งอะพี่น้องค่ะอยู่นี่-9องศาแต่มีแดด โอ้ย-9องศาแต่มีแดด แต่ว่าบัดเวลาอยู่แฟรี-7องศา-8องศาบ่มีแดด คักบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ ค่ะคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อพามา ทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะพาพี่ๆน้องๆมาเฮ็ดงาน มาใช้ชีวิตเฮ็ดงานของเมียฝรั่งกับสามีฝรั่งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานรับจ็อบช่วงพ่อใหญ่เกษียณค่ะ จบคลิปนี้ก็จบงานรับจ็อบมื้อนี้เนาะค่ะสองมื้อมีมื้ออื่นกับมื้อนี้ เอ้ยมีมื้อวานนี้กับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านกันไปอาบนงอาบน้ำแล้วก็จะไปกินอาหารเช้าเว้าผิดพี่น้องกลับบ้านไปสิไปอาบนงอาบน้ำแล้วก็จะปีนไปกินอาหารแลงอาหารแลงอยู่บ้านพ่อตาลูกชายสามีเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังกัน อาหารวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะสำหรับอีนางบ่ว่าจะวันคริสต์มาสหรือเทศกาลอิหยังก็บ่ได้สำคัญสำหรับอีนางเนาะค่ะเนาะมันก็คือกันเหมือนกันซุมื้อนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม รับชมช่องอนาคตไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้อีนางนำเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>